สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Franken เอฟ ยู ทู Go Bundle เซตอัดเพลงชุดเล็กที่ทั้งเสียงดี คุ้มค่า และพร้อมจบงานได้ทันที อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันนะคะว่า Product ของ Franken Pro ที่ได้ผลิตออกมาแต่ละอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นไมค์ หูฟัง อินเทอร์เฟซ หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็ให้คุณภาพเกินราคากันแทบทั้งนั้น และวันนี้ Franken Pro ก็ได้จัดเซตบันทึกเสียงขนาดย่อมกับ Franken เอฟ ยู ทู Go Bundle ให้ทุกท่านได้จับจองกันในราคาสุดคุ้ม เหมาะสำหรับตั้งแต่ผู้เริ่มต้นทำเพลง และยังสามารถเป็นชุดอัดเสียงพกพาเคลื่อนที่เร็วได้อีกด้วย ซึ่งภายในชุดก็จะประกอบไปด้วย Franken เอฟ ยู ทู Audio Interface ตัวจิ๋วสเปคเทพ สอง in สอง out บันทึกเสียงด้วยความละเอียดสูงสุด ยี่สิบสี่ บิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง kHz ถัดมาก็จะเป็น Franken เอฟ ซี เอ็ม ห้า ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์คุณภาพระดับสตูดิโอ ที่มาพร้อมขาไมค์ตั้งโต๊ะ Shock Mount และสายไมค์ และอย่างสุดท้าย Franken เอ็ม เอช พี ศูนย์สอง หูฟังสตูดิโอที่ให้เสียงเที่ยงตรง แม่นยำ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ สิบแปด เฮิรตซ์ ถึง ยี่สิบสอง kHz คุณภาพเสียงของชุดนี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
มันน่าจะเหลือแค่เพียงความหลังความรักเราในวันเก่า ไม่เคยเข้าใจเมื่อฉันได้เจอด้วยตัวเอง ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามาให้ฉันได้รู้ว่าความรักที่จริงแท้ อาจจะทำร้ายเราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไปในอีกวัน ขอบคุณที่เธอผ่านเข้ามาให้ฉันได้รู้ว่าความรักที่จริงแท้ อาจจะทำร้ายเราเสียใจ แต่เราจะเดินผ่านพ้นมันไปในอีกวัน
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับเสียงที่อัดผ่านชุด Franken เอฟ ยู ทู Go Bundle ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์บอกพวกเราด้านล่างนี้กันได้เลยค่ะ ชุด Franken เอฟ ยู ทู Go Bundle จากปกติราคา เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท พิเศษลดเหลือเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจสินค้าก็สามารถเข้ามาทดลองสินค้าได้ที่ Kimleng Audio โชว์รูมบางนาได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกเดินทางมา ก็สามารถติดต่อสอบถาม หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Kimleng Audio ทุกๆช่องทางเลยค่ะ ครั้งหน้าเราจะมีสินค้าอะไรมาแนะนำเพื่อนๆนั้น ไว้รอติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ